นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อนะคะ ฝนก็หยุดแล้วแต่ยังหยุดไม่สนิทนะคะ ยังลงปล่อยๆอยู่เด้อ นะคะ เนาะยังได้ยินเสียงฝนอยู่นะคะ ทุกคนขอบคุณ15กำลังใจค่ะ ขอบคุณ5ท่านนะคะ ที่จอดให้นะ ต้องอยู่อย่างนี้เนาะถึงจะสวยเนาะ เนี่ยท้องฟ้าหลังฝนตกนะคะ แต่ก็ยังไปปล่อยอยู่นะทุกคน นะคะ เป็นสี ฟ้าเขียวเนาะ ด้านนี้นะเป็นฟ้าเขียวเนาะสวยเนาะตัดกับเมฆเนาะสวยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็เป็นสีเขียว นะคะ ต้นไม้เป็นสีเขียวเนาะเยี่ยมเลยค่ะนี่ นะคะ นี่คือหลังฝนตกนะคะ ก็ท้องฟ้าจะสวยใสอย่างนี้แหละค่ะทุกคน เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดอีกนานไหมเพราะว่า ด้านนี้นะคะ ทุกคนด้านนี้ก็ยังครึ้มอยู่ค่ะ ยังเขาเรียกว่าฟ้ายังนองน้ำอยู่นะคะ ทุกคนไม่รู้จะหยุดหรือเปล่านะคะ ทุกคน นะคะ นี่ นะ ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่านะแต่ด้านนี้ฟ้าสว่างแล้วนะคะ ด้านทิศเหนือเนาะ ทิศเหนือคือหน้าบ้านนะคะ ฟ้าสว่างแล้วค่ะ นี่ นะคะ เนาะ ฟ้าสว่างละ เนาะไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะ นะคะ ขอบคุณนะคะ15กำลังใจค่ะนะเอามาฟังเพลงกันต่อนะคะ แต่เขาก็ยังตกไปปล่อยอยู่นะทุกคนนะไม่ได้ถึงก็หยุดนะ อาจจะตกอีกรอบนึงก็ได้นะ ดีที่ไม่มีฟ้านะคะทุกคนวันนี้นะ นะดีที่ไม่มีฟ้านะคะ เอาคุณบุภาตีลังกามาอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณบุภาตีลังกามาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณธนง ดงบังขอบคุณครับ คุณธนงบ้านนอกขอบคุณครับ คุณธนงบ้านในขอบคุณนะครับ ที่มากำลังใจครับผมนะคุณบุภาให้ความรักมาขอบคุณนะจ๊ะ หยุดแล้วค่ะ วันนี้ฟ้าสวย จริงๆแล้วมันเป็นสีฟ้าใสสีฟ้าอ่อนนะแต่ในกล้องนี้เขาจะเป็นสีเขียวนะทุกคน นะ เนี่ยเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะ ลองไปข้างหน้าดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนี่ทุกคน นี่คือฟ้าหลังฝนนะ เป็นสีฟ้า สีฟ้าใสเนาะ นะแต่ในกล้องยังมีสีเขียวปนอยู่นะแต่จริงๆแล้วเป็นสีฟ้าใสนะคะทุกคนนี่ สวยค่ะ นี่คือฟ้าหลังฝนนะคะ เนาะ ทางนี้ก็ยังมีเมฆอยู่นะ นี่ก็ยังมีเมฆอยู่นะ ยังไม่สว่างทีเดียวเนาะมีสว่างก็คือตรงนี้นะคะดู ฟ้าบ้านแหม่มสิ นะแต่ละด้านไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคน ด้านนี้ก็ยังครึ้มฝนอยู่เลย ด้านทิศตะวันออกนะ ยังครึ้มฝนอยู่ค่ะ นะคะ ทิศเหนือก็สว่างแล้วนะคะ ทิศเหนือสว่างแล้วนะคะ มาดูทิศใต้ค่ะ ทิศใต้นะคะ ทุกคน ทิศใต้ก็ยังขมุกขมัวอยู่นะคะ นี่คือทิศใต้นะทางทิศตะวันตก ไม่ใช่ทิศใต้ทิศตะวันตกค่ะ ขมุกขมัวอยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แต่เริ่มฟ้าใสขึ้นแล้วล่ะ น่าจะหยุดนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณอุภาจ๋า คุณธนงดวงลิ้นจีขอบคุณค่ะ คุณธนงมั่นไกลขอบคุณค่ะ คุณธนงบ้านดอนขอบคุณนะคะ ที่มาทักทายนะคะ สวยนะ เพิ่งเห็นแสงอาทิตย์ตอนหลังฟ้าสวยสีสวยค่ะทุกคน นะคะ นี่เป็นสีน้ำเงินเนาะน้ำเงินอ่อนๆนะ เนาะสวยเหมือนกันนะ แสดงว่าน่าจะหยุดแล้วแหละนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ฟ้าหลังฝนตกค่ะ สวยค่ะ นะ นี่ สวยจริงอ่ะทุกคน นี่ทางทิศตะวันตกนะคะ นะจ๊ะนี่โอ้สวยสวยเนาะ ทิศตะวันตกเพิ่งเห็นว่าท้องฟ้าสวยวันนี้เอง ทุกทีจะเป็นแสงจ้าๆอ่อนๆเนาะไม่ค่อยสวยนะ นะคะ ขอบคุณ18กำลังใจค่ะโอ้ยไปดูมุมนี้ นี่ ทุกคนดูฟ้าบ้านแหม่มสิเหมือนเขาตัดเลยอ่ะ นี่เหมือนก็เขาตัดเลยนี่สีเขียวใช่ไหมอันนี้เป็นสีฟ้าเป็นสีน้ำเงินดูดิ นะ เหมือนก็เขาตัดเลยอ่ะโอ้ยฟ้าบ้านแหม่ม นะทิศเขาเรียกว่าทิศ เหนือกับทิศ